ปิดท้ายช่วงสนทนาในรายการหนี้แผ่นดินสุขภาพดีกับพรีมาในช่วงนี้กับเภสัชกรศาสตราจารย์ดรสมพลประคองพันธ์ศาสตราจารย์ประจำคณะประจำภาควิชาเภสัชกรรมคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลกับการใช้ยาที่ปลอดภัยนะครับนำมาสู่ประเด็นที่เราก็ทราบแล้วว่ากว่าจะถึงมือเราเนี่ยเภสัชกรคอยดูแลให้เราตลอด
ครับ
ตั้งแต่ต้นจนจบกระบวนการผลิตยาจนถึงส่งมอบให้กับเราแล้วนะฮะทีนี้
ครับ
ความรับผิดชอบเนี่ยถูก <laughs> ผลักมาให้อยู่ในมือเราแล้วนะครับเราก็ต้องรับผิดชอบด้วยใช่ไหมครับในการที่จะได้ใช้ยาที่ปลอดภัยหรือว่ามีคุณภาพมาตรฐานเนี่ยอยากจะให้สติพวกเรา ยังไงกันบ้างครับท่านครับ
ครับถูกต้องครับด่านสุดท้ายนะตัวเราเองซึ่งเป็นคนไข้หรือผู้บริโภคนี่นะฮะ
ฮะ
เราต้องตรวจสอบทุกประการนะฮะอย่าเพิ่งไปไว้ใจว่าเออผ่านมือหมอผ่านมือเภสัชพยาบาลมาแล้วก็
แต่มันมักจะเป็นอย่างนั้นนะสิครับมันมักจะเชื่อใจไงฮะ
เออ ครับ
อืม
ทีนี้ถ้าเราได้รับยามานะฮะ
อืม
เออก็ต้องตรวจดูว่ามันเหมือนกับที่เขาอยากให้เราได้หรือเปล่านะยานี่
คือมันคงเป็นความยากของคือคือแค่ความเชื่อยามันแบบก็มีแบบแหมวิจงวิจัยมันเป็นแบบ วิทยาศาสตร์มันมีข้อมูลทางวิชาการเยอะจนมันเหมือนเป็นเรื่องที่เราเข้าไม่ถึงไงฮะ
ครับ
ทำยังไงดีอะฮะ
เออก็ไม่ถึงขนาดยุ่งยากขนาดนั้นนะฮะ <laughs> คือเราเป็นด่านสุดท้ายเราต้องดูแลของเราเองนะฮะ
มันชีวิตของเราใช่ไหมฮะเออมันตัวเราเองแล้ว
ครับครับ เราต้องดูว่าเอาละในซองยานั้นมียาอะไรชื่อยาอะไรนะฮะ
ครับ
มีความแรงถูกต้องเหมือนที่เขาสั่งมาหรือเปล่านะฮะ
อืมอืม
คือเดี๋ยวนี้เราสามารถที่จะขอเอ่อเวชระเบียนหรืออะไรดูได้นะฮะเป็นสิทธิผู้ป่วยนะ
อืม ครับ
หรือเราอยากจะรู้อะไรก็สามารถที่จะขอเขาได้นะเป็นเป็นสิ่งสิ่งที่จะต้องรู้นะ
อืมอืมอืม อืม
สมัยก่อน
จะไม่โดนวางยานะ <laughs> เรื่องมากเรา
<laughs>
ขอ
สมัยก่อนนี่ก็เอาละเอายานี้เลยไปใช้เม็ดสีเขียวสีแดงอะไรก็แล้วแต่
ฮะ
เราได้มาไม่รู้เป็นยาอะไรนะ
ครับ
เดี๋ยวนี้เขาบังคับนะฮะจะต้องเขียนว่าชื่อยาอะไรความแรงเท่าไหร่
อืม อืม อืม
มีกี่มิลลิกรัมนะแล้วมีจำนวนกี่เม็ด
อืม อืมฮึ
วิธีใช้นะจะ
อืม
ก็จะต้องเขียนให้ละเอียดนะ
อืม
ทีนี้ก็ต้องมีรายละเอียดมากกว่านี้นะก็ต้องมีเรื่องไอ้เราต้องตรวจดูถ้าเป็นยาเม็ดเออสีสันมันดูดีไม่ไม่แตกไม่บินไม่หักนะ
อืม อืมอืม
ตรวจดูสภาพนะถ้าหากว่าหมอให้มาเป็นแพ็คหรือเป็นแผงบางทีก็จะมีวันหมดอายุอยู่ตรงนั้น
อืม อืมอืม
เราต้องตรวจด้วยนะ
อืมอืมอืม
ตรวจด้วยว่ายาหมด
มันผิดพลาดได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับมันมีโอกาสเล็ดลอดมานะฮะ
อืม อืมอืม
เราควรจะ ก่อนจะเอากลับบ้านนะฮะควรจะตรวจซะก่อน
ตรงนั้นเลย
ตรงนั้นเลยนะฮะเรื่อง
ห้องจ่ายยานั่นนะฮะหรือตรงเคาน์เตอร์นะก็ว่ากันไป
ครับ ตรวจดูสภาพดูสรรพคุณว่าใช้แก้โรคนั้นโรคนี้จริงหรือเปล่า
อือฮึ
ตรงกับที่หมอบอกเราหรือเปล่า
ถ้าเป็นเม็ดก็ดูง่ายบางทีเป็นน้ำอย่างนี้ทำไงดีฮะแล้วฝาก็ปิดมาซะขนาดนั้น
ฮ่าเราก็ต้องตรวจดูสภาพข้างนอกนะถ้าเป็นยาแขวนตะกอนจะต้องไม่นอนก้นจนเขย่าไม่ออกอะไรเนี่ย
เปิดดู อือฮะ อืม
ไม่ใช่ว่าได้ยามาขวดหนึ่งแถมตะเกียบอีกอันเอาไว้แค่อย่างนี้ก็ไม่ถือว่าคุณภาพไม่ดีแล้วครับ
<laughs> ฮะ
นอกจากนั้นเราต้องดูเรื่องกลิ่นเรื่องสีนะฮะว่ามันเออเป็นกลิ่นที่ใช้ได้ไม่ใช่บูดเน่าหรือเสียอะไรอย่างนี้นะฮะ
อืม ส่วนใหญ่มันจะเป็นกลิ่นยาสิครับ
ถ้ากลิ่นกลิ่นยาก็พอทนฮะแต่ถ้า
ก็ไม่รู้อีกแหละ <laughs>
ถ้าเป็นกลิ่นอย่างอื่นนี่ก็
อา
ก็แปลว่ามันเสียแล้วนะฮะบางทีมันมันก็เป็นไปได้
อ๋อ อา มันจะเป็นกลิ่นยังไงครับ กลิ่นแบบเปรี้ยว
นะฮะ
ๆ อย่างเงี้ยเหรอครับ อืม
ใช่ใช่ฮะบางที
บูดๆอืม
ฮะเป็นกลิ่นบูดกลิ่นเปรี้ยวหรือ
อืม อืม
หรือกลิ่นที่ไม่น่ารับประทานอย่างนี้นะก็ถามได้ว่ามันมันกลิ่นของตัวยาหรือเปล่าหรือ
อืม แน่ใจหรือเปล่า ว่า นี่คือกลิ่นยา
ใช่
อะไรอย่างเงี้ย เออ
ครับครับ
ครับ
อันอันนี้แหละแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็ถามเภสัชกรนะว่าเออยานี่มาจากไหนมาจากประเทศที่เชื่อถือได้หรือเปล่าอะไรเนี่ยนะ
<chuckles> แต่อาจารย์ก็ไม่ยอมบอกผมนี่ครับว่าประเทศไหนเชื่อถือไม่ได้
ก็
อย่างเงี้ย
เภสัชพอจะรู้
<laughs> ผมจะไปหาข้อมูลได้ที่ไหนอะครับ
ครับ
<chuckles> ครับ
ทีนี้พอเราได้มาเราก็ไปเก็บรักษาไว้ที่บ้านเนี่ยกว่าจะได้ใช้หมดนี่ก็เป็นหลายวันหลายเดือนนะฮะกว่าจะใช้หมดนั่นนี่เราก็ต้องดูเก็บให้ถูกต้องนะฮะ
อืม อืม ครับ ครับ
ยาบางอย่างนี่อายุมันสั้นนะฮะถ้าเราเก็บไม่ดีไปทิ้งทิ้งกว้างๆดูถูกแดดหรือไปทิ้งในรถนี่ยิ่งเสียง่ายนะฮะ
อืม
ก็ต้องระวังเรื่องการเก็บรักษา
นี่มักจะเกิดกับยาสามัญมากกว่ายาที่แบบว่าอยู่ประจำตู้ยาประจำบ้านเนี่ย ผมว่าที่ไม่ค่อยได้ใช้หรือนาน ๆ ใช้ทีเนี่ยจะเจอปัญหานี้เยอะ
อ่าเป็นได้ต้องเก็บให้ให้ดีนะ
ครับ ครับ
ห่างไกลจากความชื้นหรือความร้อนจัดความร้อนสูงเกินไปอย่างเงี้ยก็ต้อง
อืม อืม
ระวังนะฮะอันนี้ก็เป็น
ครับ
วิธีเก็บแล้วเราเองก็ต้อง ศึกษาหาข้อมูลนะฮะ
อืม
ถ้าเราอยากจะรู้ละเอียดก็ขอเอกสารกำกับยานะฮะ
ครับ
ถามเภสัชกรว่ายานี้มันแก้อะไรใช้ยังไงเก็บยังไง
อืม
มีกินแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นแล้วมีอาการข้างเคียงอะไรบ้าง
อืม
ถามเภสัชกรได้ฮะ
ครับ
หรือเราเดี๋ยวนี้อินเทอร์เน็ตค้นไม่ยากฮะใส่ชื่อยาเข้าไปมันก็จะอธิบายมายานี้คืออะไรใช้ทำอะไร
อืม อืม อือฮึ อืม
เออ
มีแฟนเป็นเภสัชกรง่ายกว่าไหมครับ?
นี่ <laughs> ก็ไม่น่าขัดข้องนะ
<laughs> ไม่น่าจะขัดข้องนะครับ เพราะว่าคือส่วนใหญ่ผมว่าคนจะ
เออ
ignorant อย่างเงี้ย คือจะคิดว่าไม่ได้เป็นเรื่องสำคัญ อย่าง อย่างพอใบกำกับยา อย่างเงี้ย ตัวเล็ก ๆ อย่างเงี้ย
ครับครับ
มันก็ ใช่ไหมครับ คือเรา เรามักจะคิดว่ามันเป็น
ใช่ใช่
<tsk> คือไม่ ไม่ได้ ใช่ไหมครับ อาจารย์ไม่อนุญาตนะ
อัน
<chuckles> มันเป็นชีวิตของคุณเอง
อันนี้ ใช่ใช่แต่น่าเห็นใจเหมือนกันว่าที่เอกสารกับยามันเล็กจริงๆอ่านลำบาก
อืม เออ ครับ
แต่ผมว่าไปค้นอินเทอร์เน็ตเดี๋ยวนี้ง่ายฮะง่าย
ง่าย
ใส่ชื่อยาเข้าไปนะ
ครับ
มีทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษผมว่า
<chuckles> ครับ
จะได้ช่วยพึ่งตนเองนะฮะต้องเราต้องพึ่งตนเอง
ครับแค่แค่พูดว่าเรื่องยาเนี่ยบางทีบางคนก็ง่วงนอนแล้วนะครับ จนเราต้องมีเนี่ยครับ ตลับยาอัจฉริยะที่ตั้งปลุกได้เนี่ยนะครับ
อ่า
มาเตือนเลยนะครับว่าห้าม
ครับครับ
ไม่มี excuse ในการที่จะแบบว่าลืมทานยา เดี๋ยววันนี้เราแจกด้วยนะครับในรายการตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นมาที่หน้าจอนะ
อ่าฮะ
แต่ว่าอาจารย์มีโครงการอื่นไหมครับที่จะให้คนเกิดกระแสการตื่นตัวในเรื่องของการที่ต้องใช้ยาที่ได้มาตรฐานหรือว่ามีความปลอดภัยเนี่ยครับ
ครับก็คงต้องช่วยช่วยกันหลายๆทางนะฮะโดยเฉพาะคุณวารินอยู่ในวง
ครับ ครับ ครับ
<laughs> ด้านสื่อที่ผมจะช่วยได้เยอะนะครับช่วยได้เยอะ
สื่อช่วยได้ทางหนึ่งครับครับ
แต่ผมว่ายังไงนะที่สำคัญควรจะ ซื้อยาหรือรับมอบยาจากร้านที่มีเภสัชกร
อืม
นะครับ
อืม
อันนั้นเราจะช่วยบรรเทาเรา
อืม
ลดภาระเราเองได้เยอะนะฮะ
อืม อืม
คืออย่างน้อยก็เชื่อใจได้ระดับหนึ่งนะครับว่าเออได้ผ่านการกลั่นกรองมาจากเภสัชกรแล้วนะ
อืมครับ อืม
ขั้นสุดท้ายตัวเราเองนี่ก็ต้อง
ครับ
ดูแลรักษา
อือฮึ
เก็บยาให้ถูกที่
ฮะ
แล้วเวลาใช้ก่อนจะใช้ทุกครั้งต้องอ่านอีกทีว่ามันถูกต้องนะเขาให้กินก่อนอาหารหรือหลังอาหารเวลาไหนอะไรนี้
<chuckles> อืมอืม อืมอืม
เราต้องเช็คเป็นคนสุดท้ายอีกทีนะครับ
ครับอยู่ที่ตัวเราเองหมดละสุดท้ายนะฮะก่อนที่หยิบเข้าปากนะฮะ <chuckles> ครับผม
อยู่ที่ตัวเราเอง ครับครับถูกต้องครับ
ขอบพระคุณอาจารย์มากนะครับวันนี้นะครับสำหรับข้อคิดและก็ความรู้ที่ให้ไว้ในรายการนะครับ ขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ เภสัชกรศาสตราจารย์ดรสมพลประคองพันธ์นะครับศาสตราจารย์ประจำภาควิชาเภสัชกรรมคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลกับเรื่องของการใช้ยาที่ปลอดภัยการใช้ยาที่ได้มาตรฐานนะครับสุดท้ายแล้วก็อยู่ที่ตัวผู้บริโภคเองว่าจะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากน้อยเพียงไรนะครับวันนี้ก่อนจากกันไปนะครับก่อนที่จะไปพบกับสาระในช่วงครบเครื่องเรื่องสุขภาพและสายใยความหวังนะครับสามารถโทรศัพท์เข้ามาได้ตลอดเวลาของรายการนะครับทางหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอกับตลับยาอัจฉริยะวันนี้นำมาแจกให้อีกจำนวนห้าชิ้นนะครับหมดเวลาของช่วงสนทนาในรายการสุขภาพดีกับพรีมาในรายการหนี้แผ่นดินกับผมวารินทร์ สัจเดวแต่เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในวันอังคารหน้าสวัสดีครับ